หนึ่งข้าวเต็มกองคือเก่าพี่น้อง หนึ่งข้าวเต็มกอง
ส่วนการร้องเพลงครูชอบเสียงแก้วเสียง
มามุกจ๋า
เสียงมี
มามุก
และก็ลูกคอจัดจ้าน
มุก
แต่การร้อง
มุก นั่นเห็นบอพี่น้อง หูจักซื้อดีดีพี่หล่าพูดอะ มีแต่นอนมีแต่นอน ว้ายบ่เงียบบ่อาย พรุ่งนี้เราจะได้ไปตัดไหมแล้วค่ะท่านผู้ชมน้องมะมุกจะได้ไปตัดไหมพี่น้องอยู่ตรงนี้เองนี่นี่ ไหมน้องจะอยู่ตรงนี้ เป็นแผลยาวขนาดนี้พี่น้อง นี่ ดีแต่ขอกินห้ามไปกระโดดโลดเต้น ห้ามไปกระโดดโลดเต้นนะจ๊ะโอเค โอเค อืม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  อืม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  อันนี้ของหนูเป็นกระรังกระรังเห็นไหม หนูเป็นกระรังกระรัง ว้ายหาบ่แย้มบ่อาย หืม จ๋า จ๋าจ้า จ้าละจ้าจ๋า พุ่น ดากตีเอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้คุณแม่สิพามาชมกองข้าวใหญ่ฆ่าแม่พี่น้อง <laughs> ลูกกินบ่หมดลูกก็เลยฆ่าแม่พี่น้องเพราะว่าลูกท้องแตก <laughs> ลูกอิ่มหลายลูกแน่นท้องพี่น้องหวดกันใหญ่พี่น้อง ปิดไว้มันสิแห้งพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ สิพาชมนี่ล่ะพี่น้องกองข้าวใหญ่ฆ่าแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮามีหยังให้เบิ่งพี่น้อง บ่ หนึ่งปลา หนึ่งปลายั่วๆพี่น้อง ปลาช่อน มาจากบ้านเฮา หมักเครื่องอย่างดี กระเทียมตะไคร้ หอมพี่น้อง หมัก ใส่เนื้อปลาพี่น้องโอ้ยหนึ่งใส่ผักยั่วๆพี่น้องเห็นบ่ ผักตำนินแครอท แตงแตงก็นึ่งได้เด้หวานเด้ เขือ แซ่บพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียวก็เต็มกอง แล้วก็สิตำแจ่วให้เบิ่งพี่น้อง มามา กินนำกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะเด็ดบักพริกพี่น้อง อันนี้ว่ามันบักพริกใหญ่เด้บักพริกน้อยพี่น้อง บักพริกเครื่องเครื่องกลางๆแหมจะสวนกับบ่สวนเนาะพี่น้องแม่ว่า คล้ายๆมันจะสวนมันก็ไม่สวนละพี่น้องเนาะ พริกสวนพันธุ์อะไรไม่รู้พี่น้อง ไม่สิเหรอคุณแม่มักพี่น้อง มันหอมหอมพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่จะไอ มีกระเทียมมีหัวหอมใส่น้ำพี่น้องเดี๋ยวไปคั่ว เดี๋ยวจะไปคั่วกันพี่น้อง จะกิน หนึ่งป่าใส่กับแจ่วพี่น้องเฮ็ดแจ่วจังไหนจังสิแซ่บพี่น้อง มาเบิ่ง หัวหอมหมดพี่น้องเขามีหยังเขาก็ใส่อันนั้นแหละมีแต่กระเทียม ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง คั่วแล้วเดี๋ยวเราสิไปตำพี่น้อง ชูรสใส่ไปแล้วพร้อมตำจ้า ชูรส แซ่บ มีดก็บ่เข้า น้ำปลานัวนัว น้ำปลา แซ่บแล้ว ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว แซ่บเวอร์เบอร์ตรองได้แล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้องเอาข้าวเหนียวจ้ำ ข้าวเหนียวเราจ้ำแจ่วแซ่บแซ่บ น้องเห็นบ่ คุณแม่จุกเอานี่ จ้ำให้เบิ่งพี่น้องบาซิมเบิ่งว่าแจ่วมันแซ่บบ่พี่น้อง อืม มามาพี่น้องเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็มีนึ่งปลา ข้าวเหนียว
ติดข่อยยังตื่นบ่
นึ่งปลาค่อเป็นแต่แซ่บพี่น้องพูดอะ ปลาค่อบ้านเฮาเด้นี่ บ่พี่น้อง ไปบุญกฐินได้ได้ปลาค่อมาพี่น้องบ่ มีแครอทมีแตง มะเขือแล้วก็ ยอดตำลึงพี่น้องโอ้ยแซ่บหลายพี่น้องมากินนำกันแจ่วแซ่บๆอีกพี่น้องบัดนี้ ข้าวเหนียวเต็มกอง มาพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปกดกระดิ่งนำแน่พี่น้อง เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปพี่น้องมากินข้าวนำกันเร็วๆแซ่บพี่น้องหนึ่งปลาค่อ กับกองข้าวใหญ่ฆ่าแม่พี่น้อง กับแจ่วนัวนัวใส่ปลาร้านัวนัว บีบบักนาวโอ้ยแซ่บแล้วพี่น้อง มาจ้ามาจ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ